ก่อนจะดูคลิปผมขอแนะนำร้านให้ดีก่อน ร้าน Alpha Store มีบริการการขายและ map All Star ประกันถาวร และมีบริการการฟาร์ม map Deving Empire ขายรหัสไก่ราคาถูก
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะอยู่กับผมช่อง teammytack นะครับนะซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า rider box ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนรับ Mask Rider Joker จากในซีรีส์ Mask Rider Double นะครับนะ Rider Joker ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับนะ นี่แหละคือ Mask Rider Joker นะครับนะจะเป็นร่างแบบนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับนะ โดยในส่วนของวิธีการทำนะครับนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในจุดเริ่มต้นก่อน ว่าควรไปตรงตรงไหนนะครับนะ ให้ท่านผู้ชมนะครับนะเริ่มจากการที่มาตรงจุดฟาร์มแรกกันนะครับนะจะได้ไม่งงนะครับ อ่ะมาตรงนี้ใช่ปะให้เลี้ยวมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามสนามตรงกลางไปนะครับนะ จากนั้นก็มาตรงที่ฟาร์มเลเวลสี่สิบนะครับนะ แล้วก็หามอนคุณลุงคนหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยว มอนลุงเนี่ยไอ เอ็น พี ซี ลุงเนี่ยจะอยู่ตรง ตรงนี้ นี่นี่นี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจอ เอ็น พี ซี ลุงแล้วก็รับ quest เลยนะครับนะซึ่ง quest ของลุงเนี่ยก็จะให้เรานั้นไปฆ่า อ่าไรเดอร์โจ๊กเกอร์นะครับนะก็คือ ตัวแบบผมนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูว่าฆ่าตรงไหน เนี่ยรับ quest แล้วก็ไปตรงนี้นะ โอเคซึ่งบอสไรเดอร์เนี่ยมันจะเกิดทุกๆสิบนาทีนะครับนะซึ่งบอสไรเดอร์ก็จะเป็นหน้าตาแบบผมเลยนะครับนะก็คือแบบแบบนี้เลยเป๊ะๆเลย นี่นะตัวใหญ่ๆ ก็รอมาเกิดแล้วก็ฆ่านะครับนะจากนั้นก็ไปส่ง quest หลังจากที่เราส่ง quest กับคุณลุงเสร็จแล้วนะครับนะก็ให้เราไปรับ quest กับพระเพกเรานะครับนะในไรเดอร์ นะให้มาคุยกับลุง พอคุยเสร็จก็ให้เข้ามาในสำนักงานเลยนะครับนะ จากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับนะก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ คือพระเอกของใน Rider Double ให้เราเนี่ยไปคุยกับเขาเขาก็ใช้ quest เราหน่อยไปฆ่ามอนมาประมาณ สี่ ห้า หก ตัว ซึ่งมอนเนี่ยมันจะอยู่ในกรง มันจะอยู่หลังแถวๆตรงตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะ อันนี้นะแล้วก็เจอกรงแบบนี้ ให้เราเนี่ยกดหมัดแล้วก็กดคลิกเพื่อเป็นการ summon มันนะครับนะ จากนั้นก็ทำการฆ่าห้าหกตัวนะครับตาม quest แล้วก็ฆ่าตีไปนะจนกว่าจะตาย แล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ไปคืน quest กับพระเอกของเราเหมือนเดิมนะครับนะ พอดีผมจำชื่อไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่ได้ ก็ไปสำนักงานแล้วก็ไปคืน quest พอคืน quest เสร็จใช่ปะมันก็เสร็จภารกิจอันที่สองแล้วนะ ให้ไปคุยกับฟิลิกนะครับนะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะให้เรานั้นไปฆ่ามอน จาก เอ่อตรงหน้าสะพานตรงนู้นนะครับนะผมพาไปดู หลังจากที่มาถึงแล้วนะครับนะ ก็ได้เจอบอสริวคีตรงนี้นะครับนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวนี้ที่เราต้องต้องตีนะครับ ต้องไปตีพวกมอนแบบนี้นะ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้มันเลเวลหกสิบสี่ เราต้องตีตัวที่มีเลเวลแปดสิบห้าเท่านั้นนะครับนะ ซึ่งมันจะ summon เกิดอยู่ตรงพื้นตรงนี้เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ตีไป หลังจากตีมอนครบแล้วนะครับนะ ก็ให้มาคืน quest กับฟิลิกตรงนี้นะครับนะ ก็ที่เดิมเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะเสร็จภารกิจที่สามแล้วนะครับนะ ต่อไปภารกิจที่สี่เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับนะ ให้เรานะครับนะมาหน้าสำนักงานสำนักงานตำรวจนะครับนะ จากนั้นก็มาคุยกับผู้หญิงที่อยู่ตรงตึกซ้ายมือนะครับนะ เสื้อสีชมพู นะ แล้วก็รับ quest ไปเนี่ย มันจะให้เราเนี่ยไปฆ่าบอสตัวตัวหนึ่งนะครับนะ เป็นบอสที่จะเกิดทุกๆสิบนาที ตามมา นี่ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นใส่หมวกสีดำๆแบบนี้นะ ทีนี้ผมฝึงผมเพิ่งตีไป ซึ่ง เอ่อ เราตีเสร็จใช่ปะ มันก็จะ drop memory ของโจ๊กเกอร์มาให้แล้วนะครับนะ เพียงนี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ให้เราเนี่ยไปคุยกับ กังหันลมนะครับนะ ซึ่งตอนที่ทำเนี่ยขอย้ำนะครับนะ ให้แปลงร่างเป็นคนก่อนนะครับนะ มันจะไม่ได้ ต้องแปลงร่างเป็นคนก่อน แล้วก็ค่อยไปคุย แบบนี้นะ จากนั้นท่านผู้ชมก็จะได้ Mask Rider Joker มาเลยนะครับนะ ส่วนต่อไปผมจะมารีวิว Mask Rider Joker กันเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาดูท่าแปลงร่างของ Mask Rider กันเลยนะครับนะ นี่ ซึ่งตัวโมเดลเนี่ยก็จะเหมือนกับในซีรีส์ Mask Rider เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปดูท่าแรกกันเลย ท่าแรกนะครับนะ ท่า E เป็นการต่อยแล้วก็มันมีคล้ายๆเอฟเฟกต์ฟันสีแดงสีม่วงๆออกมานะครับนะ ซึ่งตีแล้วจะทำให้คนศัตรูมึนด้วย ส่วนต่อไปท่า R นะครับนะ เป็นการวิ่งง้างหมัดแล้วก็ต่อยนะครับนะ ซึ่งสร้าง damage ที่ค่อนข้างจะสูงอยู่ ส่วนต่อไปนะครับนะ skill C เป็นการเลือกร่างนะครับนะ ว่าเรานั้นจะแปลงร่างเป็นแบบไหน แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี memory อย่างอื่นนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะมาดูท่า V กันนะครับ V ก็เป็นท่าไม้ตายกันนะ จะเป็นการใส่หมวกชิปแล้วก็เตะไปนะครับนะ ก็ skill ก็จะมีประมาณนี้ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ